ภูมิใจและดีใจที่วันนี้ครูมายืนจุดนี้แล้วครูได้สร้างคนอีกเยอะแยะมากมายแม้ไม่ได้สร้างโดยตรงแต่ครูก็เชื่อว่าการที่ครูไม่ปล่อยมือใครการที่ครูมาอยู่ตรงนี้ มันเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนแล้วครูก็จะอยู่เป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายๆคนต่อไปจนกว่านั่นแหละค่ะจะหมดลมหายใจจนกว่าครูจะทำไม่ได้ทำไม่ไหวหรือไม่มีใครให้ครูทำนั่นแหละนะคะเพราะว่าเรายังมีประโยชน์เวลาของเราน้อยสั้นก็จริงน้อยแต่มากจำไว้นะคะเหมือนพระอาจารย์วอท่านบอกท่องเอาไว้เลยค่ะ น้อยแต่มาก เวลาของครูเหลือน้อยมากทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะดับไปเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าอวัยวะเทียมอันนี้มันจะเสื่อมเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าลิ้นหัวใจนี้มันจะไปเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าเส้นเลือดที่มันฉีกมันจะโบะแตกแล้วเข้าส่วนอวัยวะส่วนไหนในร่างกายครูเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเวลาของครูเหลือน้อยมากสั้นมากแต่มันมากไปด้วยคุณภาพ มันมากไปด้วยความรักมันมากไปด้วยความหวังดีมันมากไปด้วยสิ่งต่างๆที่ครูอยากให้ทุกคนด้วยหัวใจเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนไม่ได้เกี่ยวเลยว่าใครจะแก่ใครจะเด็กใครจะอะไรใครจะป่วยใครจะไม่ป่วย ครูน้อยแต่มาก ถึงแม้เวลาเราจะรู้อยู่แล้วค่ะไม่ต้องมีใคร มาอวยไม่ต้องมีใครมาเขาเรียกอะไรนะให้กำลังใจเราหรอกว่าเฮ้ยครูอยู่ได้กับนู่นนี่นั่นเรารู้ คนที่รู้คือเรานะคะ น้อยไม่เป็นไรเลยแต่มากด้วยคุณภาพ มากด้วยความรักมากด้วยสิ่งที่จริงใจมากด้วยการกระทำนะคะครูต้องการแค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นครูจึงไม่ได้สนใจเลยว่าใครจะรักใครจะเกลียดใครจะชอบใครจะชื่นชมใครจะอะไรแต่ถามว่าเราขอบคุณเราขอบคุณด้วยหัวใจแต่เราจะไม่ยึดติดใดๆทั้งนั้นเพราะสุดท้ายแล้วเวลาเราไปเราไปคนเดียวนะคะถ้าครูยึดติดพวกคุณมากๆครูก็ไปไม่ได้เพราะครูห่วงพวกคุณแต่ถ้าครูอุ้ยห่วงลูกห่วงสามีห่วงพ่อแม่ไปไม่ได้ตายมีห่วงตาเหลือก ตาหลับไม่ลงเพราะห่วงครูไม่อยากทำแบบนั้นครูอยากเป็นคนที่ไม่มีห่วง รู้ว่าคนที่ทุกคนรักครูครูก็รักคุณต่อโดยการที่ครูไม่พูดมากว่าฉันรักเธอนะรัก love love รักรักไม่ค่ะแต่แสดงให้เห็นเลยว่าฉันมาทำตรงนี้เพราะความรักนะฉันมานั่งพูดเนี่ยอวัยวะก็เทียมเนี่ยข้าวก็ยังไม่ได้กินแต่ฉันพูดด้วยหัวใจฉันทุกคำฉันพูดออกมาจากความรักนะ ฉันถึงมาทำทุกวันฉันถึงทำอย่างต่อเนื่องฉันไม่เคยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยแล้วจะไม่ทำเลยนอกจากเวลามันไม่ได้จริงๆเห็นไหม นั่นคือการแสดงความรักที่ครูแทบไม่พูดเลยนะคะเพราะฉะนั้นครูถึงไม่ยึดติดเมื่อไหร่ไปก็คือไปเมื่อไหร่อยู่ก็คือทำสิ่งดีจบเลยค่ะบอกตัวเองแค่นี้อยู่จงทำแต่สิ่งที่ดี ไปแล้วไม่ต้องห่วงอะไรเลยแค่นั้นเลย ครูบอกตัวเองแบบนั้นจริงๆค่ะทุกคนก็ที่เหลือก็แล้วแต่คุณจะใช้วิจารณญาณในการรับฟังเลยว่าเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะมันไม่ใช่เรื่องของครูเลยการตัดสินของคุณทุกการตัดสินไม่ใช่เรื่องของครูแม้แต่นิดเดียวเพราะครูได้ตัดสินตัวเองไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ได้รับคำตัดสินของใครเลยนะคะครูตัดสินแล้วว่าครูจะเป็นคนแบบนี้แหละทำงาน กินเที่ยวทำบุญครอบครัว ทุกอย่างเรื่องเดียวกัน สามารถทำได้โดยไม่มีข้ออ้าง สามารถไปได้แบบไม่มีข้ออ้าง แบบนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ครูเลือกแล้ว แล้ววันนี้คุณเลือกหรือยังล่ะ ว่าจะสร้างชีวิตยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองเลือกชีวิตเราก่อน พอเราเลือกชีวิตเราแล้วเราก็จะสร้างมันค่ะ สร้างมันตามที่เราเลือกนั่นแหละนะคะ